สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสมาคมธนาคารไทยรีบแจ้งหลังพร้อมเพย์มีปัญหาไม่วายโดนถล่มสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะพบกับปัญหาข้อผิดพลาดในการโอนเงินหรือใช้จ่ายค่าสิ่งของต่างๆทว่าจู่ๆการใช้เงินในธนาคารจ่ายค่าสิ่งของแบบพร้อมเพย์ไม่ได้กระทั่งสืบทราบภายหลังว่าระบบพร้อมเพย์มีปัญหาล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้สมาคมธนาคารไทยได้ออกหนังสือแถลงชี้แจงถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วโดยระบุถึงผู้ใช้บริการพร้อมเพย์ว่าทางสมาคมธนาคารไทยขอชี้แจงจากที่จำนวนรายการบนระบบพร้อมเพย์ในการโอนเงินชำระเงินของวันที่ 1 ตุลาคม 2564 มีปริมาณมากซึ่งได้ส่งผลกระทบทำให้มีลูกค้าบางส่วนที่โอนเงินแล้วมีการตัดบัญชีแต่ปลายทางยังไม่ได้รับเงินนั้นสมาคมขอเรียนว่าสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวขณะนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการรีบดำเนินการปรับปรุงบัญชีให้กับลูกค้าซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 12 นาฬิกาขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้แม้จะมีคำขอโทษและคำชี้แจงออกมาดังกล่าวแล้วทว่าชาวเน็ตที่ได้เห็นแถลงการดังกล่าวยังคงหัวเสียอย่างมากซึ่งหลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงต่อว่าแค่ขอโทษแต่ไม่รับผิดชอบหรือชดเชยใดๆทั้งสิ้นบางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่แค่พร้อมเพย์ของเมื่อวานวันนี้โอนธรรมดาก็มีปัญหาระบบรวนไปทั่วประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากต้องมีคนรับผิดชอบนอกจากนี้ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่ตั้งคำถามว่าแบบนี้ผลกระทบใครต้องรับผิดชอบครับบางคนมีผลกระทบเยอะนะครับแต่สำหรับผมถือว่าโอเคผมจะได้มีข้อมูลไว้ผลัดเจ้าหนี้ได้อีกทางนึงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ